ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมังกรนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 11 กรกฎาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีมังกรนั้น นะครับใครติดต่อประสานงานใครเริ่มต้นงานอะไรใหม่ๆไว้ นะครับหลายสิ่งหลายอย่างจะเข้าที่เข้าทางขึ้นอย่างมาก การติดต่อเจรจาใดๆในเรื่องของงานโปรเจกต์ใดๆในเรื่องของงานที่นำไปสู่ในเรื่องของการเงิน ล้วนแล้วแต่จะได้รับความสำเร็จดี จะมีโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามา ความโชคดีในเรื่องเงินเงินทองทองตรงนี้นั้นจะแปลความหมายถึงถ้าเกิดคุณคุยเรื่องของการค้าหรือธุรกิจเอาไว้กับใคร ก็น่าจะมีการได้ซื้อได้ขายกันนะครับ แล้ววันที่ดีมากๆในสัปดาห์หน้านี้ก็คือวันพฤหัส แล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ เป็น4วันที่ดีมากแฮปปี้การเงินการทองไหลมาเทมานะครับมีโอกาสจะได้โชคได้ลาภหรือได้เงินแบบไม่คาดไม่ฝันด้วยซ้ำนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกร นะครับใครที่กำลังมองหาอาชีพใหม่ๆอาชีพที่สอง หรืออะไรที่ไปเกี่ยวกับออนไลน์โอ้โหความสำเร็จรออยู่ อย่าช้าเลยอย่าช้า จัดไปให้รีบจัดไปนะครับมีความสำเร็จรออยู่ โดยเฉพาะวันที่บอกไว้นะครับ ขอเพิ่มวันพุธไปอีกวันหนึ่ง นะครับวันที่ดีมากๆเลยก็คือศุกร์เสาร์ติดต่ออะไรแฮปปี้สำเร็จดีมากๆนะครับ ดาวเสาร์นั้นยังคงทับลัคนาราศีมังกรอยู่ดาวพฤหัสยังคงอยู่ในภพการเงิน ส่วนดาวศุกร์นั้นได้ราชาโชคแต่ก็เป็นพินทุบาทด้วยเพราะว่าไปอยู่ในเรือนที่7การทำหน้าที่ของดาวศุกร์ที่เป็นราชาโชคนั้นส่งผลดีในเรื่องของงานครับเพราะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงาน นะครับไปเล็งลัคนาราศีมังกรทำให้การงานของคุณโชคดีมีความสำเร็จ แต่ไอ้ศุกร์ที่เป็นพินทุบาทตรงนี้นั้น จะหมายความถึงชาวมังกรไม่ค่อยแฮปปี้ในเรื่องของความรักเท่าที่ควรในช่วงนี้นะครับ ดาวอาทิตย์และดาวพุธนะครับไปอยู่ในเรือนอริพุธเพิ่งย้ายมาอาทิตย์เพิ่งย้ายมา พุธเพิ่งย้ายมาอาทิตย์ย้ายมาพักหนึ่งแล้วนะครับพุธย้ายมาตอนวันที่2ก็ระมัดระวังเรื่องของคำพูดสักนิดนึงกับคนใกล้ตัวนะครับพูดอะไรด้วยภาษาที่ดีแสดงออกที่ดีจะส่งผลดีกับคุณอย่างมากโดยเฉพาะการติดต่อในเรื่องของการงานต่างๆนะครับ กลับมาในเรื่องของความรักนะครับ บอกไปเลยว่าดาวความรักนะครับ <coughs> ดาวศุกร์เนี่ยไปอยู่ในเรือนความรักเป็นพินทุบาทไปอยู่กับดาวอังคารแล้วก็ ต้องบอกว่าในช่วงเวลาตรงนี้ความรักของชาวมังกรยังไม่ค่อยโอเค เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งครับคนที่มีแฟนอยู่ความสัมพันธ์งอนแง่นไม่ค่อยโอเคนัก นะครับมีความรู้สึกเบื่อเบื่อหน่ายๆยังไงชอบกล แต่สำหรับคนที่โสด นะครับศุกร์ เป็นราชาโชคก็มีเสน่ห์นะแต่มันก็ยังไปเล็งกับเสาอยู่มันก็มีเสน่ห์ในลักษณะที่มีคนมาชอบมีคนมาถูกใจมีคนอยากจะมาคบหากับเรานี่แหละคือความหมายของศุกร์ที่เป็นราชาโชคที่ไปอยู่ในเรือนปัตตนิเรือนคู่ครอง นะครับแต่ยังไงก็ตามภาพรวมๆแล้วความรักยังไม่ค่อยแฮปปี้หรอกศุกร์ไปเล็งอยู่กับเสานะขอให้ชาวมังกรโชคดีสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี